โอ้ย
ต้องนะ
นะคะสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่ของ Arnuhitz channel วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม
แทบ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 
The FNAF Character คือ เราผ่านมาได้แล้ว
ไปโล
เราผ่านมาได้แล้ว เราผ่านไอ้ตัวนั้นมาได้แล้ว ไอ้ทีวีบ้านอะ
เอฟตี้ โอ้ไม่น่าเลยเขากดเป็นวัก
ก็ไปหา Google ไปหา Google มาตั้งเยอะเนี่ย โหสุดท้าย
โอ้ดีสามตัว triple D โอเคตอบเลยอย่างนั้น
แป๊บนึงเขาจำไม่ได้หมดหรอกนะ เขาจะ
มิสเตอร์แคนดูอ๋อ
โนสองเขต อะไรของเองเนี่ยโนสองเขตมันมีด้วยเหรอ
แกล้ง เดี๋ยวก็บลูดเลย I never was
แป๊บนึง โอ้ยมันแหลกจังเลยเนี่ย มันแหลกแหลก
เอโปกา
มิสเตอร์ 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 อันนี้แพนแตน เอา คลิป
เอา
คลิป
ซิมเมต คัสตอม
โอเค ไม่ต้องเว้นวรรค เกือบแล้วไง
อ่า
มิสเตอร์ฮัก เกมนี้ไม่ต้องใช้จุดนะครับ
ไม่
โอเค ไม่ต้องใช้จุด
โอ้รีบเลยขยับ
ไม่ต้องใช้จุดจริงๆ ที่เขาติดโนหนึ่งเขตเพราะว่าเขาใช้จุดหมดเลย แป๊บนึงนะ มาคอน อ๋อ เอ็งพิมพ์ไปเดินไปแบบนี้ เองทำได้แล้วเหรอ คือส่วนใหญ่มันจะเป็นเพราะว่ามันบั๊กนะ
ไม่เขาทำได้ตั้งแต่แรกแล้ว
คือเขาเคยทำได้นะ แต่มันค่อนข้างยากอะ
มิสเตอร์ฮิปโป
โอ้ย มิสเตอร์ฮิปโป มิสเตอร์ฮิปโป นี่ขนาด
ตอบพร้อมกัน
เขาพิมพ์ส่งอุ้ยอุ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย
ไม่
เน็กแบร์ทำไมเขารีบจังเลยเนี่ย
ไม่ใช่
อย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อนมิสเตอร์เนิร์ด อย่ารีบร้อน
ยิกอะไรสักอย่างอะ
พิก แพท แคนดี้บอท
เออ อาชีพและ หุ่นยนต์ตัวนี้ แคนดี้บอท
เอา มันเริ่มง่ายแล้วอะแต่อันนี้ไม่ง่ายแล้ว พีคของจริง ของกูเลย
จะปลูกกา ไปเลย
แคนดี้แคนดี้แคนดี้อ๋อไม่ใช่แคนดี้บอทแต่มันเป็นแคนดี้แหละ แคนดี้คาเด็โอเค อันนี้ล็อกสตาร์ยังพิมพ์ไปเลยล็อกสตาร์หมดเลยเนี่ย
แคนดี้คาเดต
TBA Cat and the Gang
เอา กดไม่ได้เลย
จริงตัวละครมันเยอะกว่าที่เราคิดนะเนี่ยเขาอยากรู้มากเลยดีดี้มันเกี่ยวข้องกับบอลลูนบอยกับเจเจไหมเนี่ย
ไม่ แป๊บนึงนะ
แต่มันหน้าตามันเหมือนมากเลย
กัดฟันปั๊บ
ตอนแบงกาโมเลือกไอ้นั่นอะ
โอ้ชิปแล้ว
ไอ้เจเจกับบีบีอะคือไอ้ดีดี้มาด้วยนะ นี่คือเองไม่รู้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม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 
อันนี้เขายังไม่เห็นอะ
อืม
โอเค
อันนี้เขาเอ็ด
Security Puppet เองพับเพจเฉยๆเองไอ้นี่พับเพจ <laughs> คืออะไรพับเพจเฉยๆล่ะ
อะไร อะไรแฟน
อันนี้มันอยู่กลุ่มเดียวกับกันกับไอ้นู่นแต่ทำไมมันไม่รวมกันนะมันแยกจากกันนะมันถูกไล่ออกหรือไง
โอ้มันทุเรศที่สุดไง
<laughs> แต่ตัวนี้มันเด่นสุดนะถ้าที่เขาเห็นนะ เอ็นดี้
ไม่มันน่าเกลียดที่สุดเลย
โอ้พิมพ์ยากพิมพ์เย็นเนี่ยดูดิพิมพ์ตกเลยเนี่ย
เอโปกา
ก๊อปปี้มาเลยดีไหมเนี่ย
เอาดิ
คัดลอก อย่ามาเป็นลิงก์นะโอเค
เอโป กา
อ้าวก็ผิดอยู่ดี
เอลชิป
เอลชิปบ้าอะไรเรา
ไม่เข้ามาถึงตัวต่อไปอ่ะ
ไม่ใช่ตัวต่อไปคือไม่ตัวต่อไปคือมิวสิกแมนตัวต่อไปนู่นน่ะเอลชิปน่ะ
เออ ก็รู้แต่พิมพ์ไม่ตัวนี้ได้ก่อนเลย ไม่เว้นเลย
มันมีชื่ออย่างอื่นไหม อย่าง ลี่ เมจิเชียน
เป็ด ไม่ได้ปะ
มันน่าจะมีชื่ออย่างอื่นของมันนะ
ตึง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 
ต้องผ่านไปให้ได้ เราต้องผ่านมันไปให้ได้ ผู้ชาย ปีเตอร์เบเกอร์
ถ้าเกิดว่าจบไอ้ ถ้าเกิดว่าจบตัวมิวสิกแล้วเขาจะเปิดเพลงมิวสิกแทน
จะพิมพ์ตามเขาไหมเนี่ย มี e สองตัวด้วยซ้ำเนี่ย หรือว่ามันพิมพ์ผิดวิกิมันชอบพิมพ์ผิดเนี่ย วิกิอันเนี้ยโดยเฉพาะเลยเนี่ย แล้วคุณถอยไป ได้เวลาแห่งพลังแห่งการ search เกิด รายการแฟนคลับฟนาแท้ๆเนี่ย
ไม่ ไอครูบอยมันบอกว่าดิสเกมซักไง
มันใช้ตัวไหนอะ
เกือบค้างแล้วกู
มึงมันเองใช้ตัวไหนอะ
แจ็ค โอ
เองใช้ apostrophe ตัวไหนเนี่ยเขาไม่เห็น apostrophe เลยเนี่ย แล้วคุณเองใช้ apostrophe ตัวไหนเนี่ย มันมีตั้งหลายตัวอันนี้เหรอ
โคตรจะเป็นพริกที่หน้าหมาเลยกิมบ็อกซี่
เดี๋ยว รอก่อน อันนี้มันอัปเดตใหม่หรือว่ามันสร้างมาพร้อมกับ
เอ้ยเดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยว
อะไร
แป๊บนึงนะเปิดเพลงก่อน
เพื่อเขาไม่ชอบนะ
FNF
เขาจะเตะเองออกจากกลุ่มแล้วเองก็จะอยู่นอกการโทรเองก็จะเปิดเพลงให้ตัวเองฟังคนเดียว ถ้าพิมพ์ชื่อเต็มนะ
มอนตี้
ถ้าพิมพ์ชื่อเต็มนี่จะเป็นไงเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว เองพิมพ์ผิดมันยังถูกอีกเหรอ มอนตี้ต้องมีตัว H ไม่ใช่เหรอ
ไม่
ไม่แม่น
เดี๋ยว
เขารู้แล้ว
แกล้งกูหรือเปล่า
ด็อก
ล็อกเซ
แซม พิมพ์ไงเนี่ย โอเค
ล็อกเซนนี่
ได้แบบไหมไม่ได้อีก โอ้
เออ อ๋อเขาบอกว่าเขาอาจจะลืมบางตัว มีปัญหาอะไร
ก็ใช่ไง ก็ไม่มีใครเอามาหมดหรอกมีอะไรบ้างเนี่ย
บอกนะ
มีพวก Shadow ยังไม่เอามา Shadow หลายอันอะ
ไม่พวกชาโดเอามาหมดแล้ว
ไม่
แต่ขาดแค่เบิร์นแท็บกับบ๊อบ
BB เนี่ย Shadow Puppet Shadow BB เนี่ย ยังไม่เอามาเลยเนี่ย
ใช่โรบีบีมีด้วยเหรอปะ
มี แล้วมันก็มีUltimate Custom Night ที่50/20อะ เนี่ย มีตัวละคร XOR เด็กเนี่ย เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตัวอะไรเนี่ย แล้วก็มีพวก Nightmare ไปยัง จะยังนะ Nightmare ไปแล้วนะ เหลืออะไรอีกพิมพ็อกซี่เด็ดแบร์
โคตรตลกเลย
เฟโดเฟโดเฟโดยังไม่เอาไป
ทอยเฟดดี้เล่นเกม
เฟโดเฟโด เฟโด มันทำที่
และก็ขาดโมเตนเฟดดี้ที่เปลี่ยนชื่อกลายเป็นแบบบ๊อบ
The Bob
เรื่อง นั้นนี่นานแน่นอน
The Bob The Bob นี่อะไรเนี่ย hard
จะเป็น
mode อันนี้คือ hard mode.
บ๊อบ